Good evening ครับ วันนี้ผมรู้สึกเหนื่อยพอสมควร ก็เลยดีเหมือนกันก็เอาคำว่าเหนื่อยมาให้ดูนิดนึง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้จักคำว่าเหนื่อย กันดีอยู่แล้วคือคำว่า tired tired นะฮะ tired นะฮะไม่ใช่ tired นะ คนไทยชอบออกเสียงว่า tired tired I'm tired ไม่ใช่นะ tired นะนิดนึงซึ่งเรามีคำที่มีความหมายเท่ากับ I'm tired มานำเสนอ ก็หลายคำอยู่ เป็นความรู้นะฮะ เอาให้รู้ว่า โอ้ มีคำแบบนี้ด้วย มันพูดได้หลาย ๆ แบบนะฮะให้ขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า I am หรือ I am มาเนี่ยนะ พูดย่อเป็น I am นะครับ ก็คือเอาประธานบวก verb to be อะ ประธานเป็นอะไรก็ได้จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคำว่า I คำเดียว แต่ถ้าเป็น I ขึ้นก่อนก็ I am แล้วตามด้วยคำเหล่านี้ ถ้าเป็นประธานตัวอื่นก็ you are, we are, they are ใช่ไหม he is, she is อะไรก็ว่าไป ก็คือประธานบวก verb to be จะเป็นรูปปัจจุบันอดีตอะไรก็ตามแต่ข้อเท็จจริงไป แต่ทีนี้ก็เอาเป็นเบื้องต้นก็คือเป็นตัวอย่างแล้วไปปรับใช้เอานะครับ ก็คือให้พูดว่า I am แล้วตามด้วยอะไรบ้างมาดูคำต่อไปนี้นะครับ อันแรก I am shattered. I'm shattered. ถ้าเป็นคนอังกฤษจะออกเสียงเป็น shattered นะ shat ตัว t ชัดหน่อย shattered อเมริกันก็เป็น shattered คำว่า shatter shatter ปกติมันแปลว่าแตกเป็นเสียงๆป่นปี้เละเทะ แตกสลายอะไรเงี้ยนะ shatter แต่ว่าคำนี้ต้องมาเติม ed นะ I'm shattered มันแปลว่าฉันเนี่ย ฉันนี่คือแบบเละเทะป่นปี้จะสลายอยู่แล้ว คือความหมายก็คือเพี้ยนเป็นฉันเหนื่อยนั่นเอง I'm shattered คำต่อไป I'm knackered. I'm knackered. Knackered คำนี้เติม ed เหมือนกัน knackered นะฮะ ก็แปลว่าเหนื่อยเหมือนกัน อันต่อไปอันนี้ I'm spent. I'm spent. Spent ที่แปลว่าใช้เวลาใช้เงินใช้ชีวิตนะฮะ แล้วเป็นช่องสามไป คือสองกับสามเหมือนกัน คือเปลี่ยนตัว d ข้างหลังเป็นตัว t นะ แล้วใช้เป็นรูป verb to be บวก spent มองเผินๆคล้ายๆเป็น passive voice นะ แต่มันเป็นคำคุณศัพท์เหมือนกันนะ I'm spent. I'm spent ก็คือฉันเหนื่อยเหนื่อยแนวแบบหมดแรงอะ่ะ คุณเหนื่อยหมดแรงเนี่ย I'm spent ในวันนี้ผมก็รู้สึกว่า I'm spent นะ แต่ยังมีแรงทำคอนเทนต์อยู่นะฮะ อยากทำครับ <laughs> โอเค อันต่อไป I'm pooped. I'm pooped. P O O P poop เนี่ยคำนี้ปกติแปลว่าเหนื่อยอยู่แล้วนะทำให้เหนื่อยให้หมดแรง I'm pooped เติม ed ลงไป คือมีความรู้สึกคือเหนื่อยมากอะนะภาษาเพื่อนพูดกันก็โคตรเหนื่อยเลย I'm pooped นะฮะ โอเค อันต่อไป I'm beat.
I'm beat. Beat ที่แปลว่าตี B E A T I'm beat ก็สามารถแปลว่าเหนื่อยได้เหมือนกัน อันต่อไป I'm worn out. I'm worn out. Worn out นะฮะ บางครั้งมันแปลว่าอ่อนล้า อ่อนแรงสึกหรอนะ ตอนนี้ฉันสึกหรอมาแล้ว <coughs> I'm worn out นะฮะ อันสุดท้าย อันนี้ฟังดูน่ากลัวหน่อย แต่จริงๆไม่ได้แปลว่าฉันตายนะ เพราะว่าเราพูด I'm dead. I'm dead. Dead ที่แปลว่าตายอะ แต่ไม่มีใครตายแล้วพูดได้นี่นะถ้าเกิดเราพูดว่าฉัน I'm dead แปลว่าฉันตายแล้วใครพูดอยู่อะในความหมายนี่มันคือฉันเหนื่อยแหละเหนื่อยมากๆเหนื่อยเหมือนจะตายก็ได้มั้งเหนื่อยจะจัดเลย I'm dead. เพราะฉะนั้นถ้าพูด I'm dead ไม่ได้แปลว่าฉันตาย แต่ว่าฉันเหนื่อยมากนะฮะถ้าเป็นประธานตัวอื่นอาจจะมีความหมายเปลี่ยนไปได้ เช่น he's dead เนี่ยเขาตายแล้ว โอเค ก็ต้องดูบริบทเอา โอเคนะฮะ ก็คือได้มาหลายคำนะทบทวนอีกทีก็ได้ก็มีคำว่า shattered, knackered, spent, pooped, beat, worn out แล้วก็ dead ทุกคำที่พูดมาทั้งหมดนี้ให้ตามหลังประธานบวก verb to be เป็นฉันก็ I am แล้วก็ใส่ลงไป โอเคครับ ก็เป็นความรู้เล็กน้อยก่อนนอนวันนี้ ก็ผมก็นั่นแหละฮะ I'm pooped today โคตรเหนื่อยเลย ก็จะเข้านอนแล้ว I'm gonna have a sleep นะนึกไม่ออกแล้วตอนนี้ โอเคครับ Have a good dream.